สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมเบิงวิธีการใส่ปุ๋ยจากทางสวนนะครับเด้อ นี่ครับ สูตรทางสวนนะครับ เพิ่นใส่ด้วยถังฉีดยาเก่าแล้วครับเด้อ เพิ่นมาดัดแปลงเบิงนะ นี่ครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว เต็มถังเลยครับ สายเพิ่นก็ใส่เกิบเลยครับเด้อ นี่ครับ เกิบเก่ามาเฮ็ดนะครับ โอ้ เฮ็ดดีขนาดเลยครับนี่ บ่เก็บบาเลยเนาะ นะครับ เป็นนี่ครับ ท่อดัดแปลงมาใส่นะครับ นี่ครับ ใส่เป็นฮูหน่อยนะครับเด้อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปใส่ปุ๋ยยางนะครับ เพิ่นจะเป็นท่อตัวใหญ่นะครับ บ่ได้ใส่ตัวรถ มันจะไหลแฮง ตัวนี้มาใส่หน่อยนะครับ ไหลค่อยนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ ขนาด 6 หุนเพิ่นว่า ท่อ 6 หุนนะครับ รถมาใส่ 6 หุน นี่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเบิ่งนะครับ วิธีการใส่ จะออกมาในรูปแบบใดนะครับเด้อ อยากให้คุณพ่อเพิ่นพาไปใส่เบิ่งครับ ไป จะพาไปชมเลยครับ นี่ครับ ทางสวนนะครับที่ใส่นะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับเด้อ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวเลยนะ ใหญ่เร็วนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว ถังนี้ก็บรรจุได้ 20 โลนะครับเด้อ ถ้าเป็นน้ำก็ 20 ลิตรนะครับ เป็นปุ๋ยก็ 20 กิโลนะครับ จะพาไปชมเบิ่งครับเด้อ ว่าก็จะใส่มาในรูปแบบใดนะครับ นี่มันสำปะหลังเฮานะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ มันจะเละลงครับ นี่ครับ
ครับ พอดีครับ ฮูหน่อยพอดี
โอ้ เขย่าน้อยหนึ่งไปเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ ไปเลยครับ
บ่ให้ปุ๋ยลงมาในฮ่องเลย
โอ้ นี่ครับ มันเร็วขนาดได้ครับคุณนะ ไปได้ครับคุณนะ ก็ขาวเลยครับ โอ้
บ่ให้ปุ๋ยไหลลงมาเลยครับ
นี่ครับ อันนี้ก็ละ ฝนตกเนาะ ยังมีน้ำอยู่
ฝนตกครับ
หลังฝนตกก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ
เขย่าน้อยหนึ่งครับ
นี่เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ เพิ่นว่ามันละลายเร็วนะครับ ว่าถ้าเทลงพื้นคือหายเลยนะครับ บ่ไหลหนีนะครับ ปุ๋ยยูเรีย
ก้มนะครับ
นี่ครับ บ่ได้ก้มเลย
ฝนตกก็ใส่
ครับ โอ้ เร็วขนาดได้ครับ บ่ได้ก้มเนาะ
ครับ
สบายขนาดได้ นี่ครับ มันสำปะหลังเฮา ใส่รอบสองนะครับ หลังจากปลูกนะครับ ได้ 3 เดือนนะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ นี่ครับ 3 เดือน 4 เดือน ครับ โอ้ มันมีหม่องงามหม่องบ่งามเนี่ยนะครับ ใส่เบิดเลยครับ งามบ่งามก็ใส่นำกันนะครับ ครับ ไปได้ครับ ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ โอ้ เป็นยางเร็วขนาดได้ครับ ครับ เป็นขาวๆเป็นน้ำเงาเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้เฮ็ดดีขนาดได้ครับนี่
บ่ได้ก้มแล้วครับ
บ่ได้ก้มเลยเนาะ สบายเลย
มือนึงกับมือละหาได้
มือละหาไรนะครับเป็นว่า สบายสบายผู้เดียวนะครับ
บ่ต้องจ้างคนงานครับ
บ่จ้างคนงานเลย นี่ครับ
ไปเร็วครับ
ครับ
บ่ได้ก้มบ่ได้หยังครับย่างสายเลย
นี่ครับโอ้เฮ็ดดีขนาดนี้ครับ นี่ครับมันวิธีการใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับเด้อสูตรของทางสวนนะครับ ส่วนคนไหนนะครับ สนใจ อยากเฮ็ดนะครับก็ ติดตามเบิ่งคลิปย้อนหลังหน่อยนะครับเด้อพาไปสาธิตวิธีการเฮ็ดครับ ถังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปพาชมเมืองมันนะครับ ครับมันสำปะหลัง ตอนนี้เพิ่งมาใส่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ10กว่าไร่นะครับ กำลังเขียวสวยงามเลยครับ หลังฝนตกใหม่ๆนะครับน้ำยังหง